ใครไม่เก๋าเราเก๋า สโลแกนอาจจะไปกวนชาวบ้านเขาว่าไม่รู้นะสโลแกนใครไม่เก๋าเราเก๋าเอ้ยของมาซื้อของฉันหน่อย ของฉันดีวิธีการโบราณอย่างนั้นนะเขาไม่ได้มีนะครับ ไปเรียนอย่างนี้นะครับมันเป็นก้าวกระโดดของ ผู้ประกอบการสำหรับผู้ประกอบการอย่างผมนะเปรียบง่ายๆเลยเสือติดปีก ขอไปลง TikTok 900,000 กว่าโอ้โหแบบ เฮ้ยทำต่อดีกว่านะครับแบบอย่างผมอะของดี BTU กิติวุฒิแสงสุขเอี่ยมนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับบริษัทศิริคุณซีฟู้ดนะครับ สโลแกนอาจจะไปกวนชาวบ้านเขาว่าไม่รู้นะสโลแกนใครไม่เก๋าเราเก๋าใครไม่เก๋าเราเก๋าใครไม่เก๋าเราเก๋า ใครไม่เก๋า BTU เก๋า ธุรกิจนี้อยู่มา 48 ปีนะครับตั้งแต่ปี 2516 นะครับจากคุณแม่ที่เป็นแม่ค้าขายในตลาดแม่พ่วงนะครับก็คือ จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็คืออยู่ในตลาดมหาชัยสั่งสมประสบการณ์ในการขายเขาเรียกว่าขายอาหารทะเลนะครับจากประมงพื้นบ้านนะครับก็มาถ่ายทอดให้กับลูกๆนะครับก็รวมเวลาแล้วก็ 48 ปี หน้ามือเป็นหลังมือครับรุ่นคุณแม่นี่ก็ สมัยก่อนนี่ก็ปีละ1 ล้านนี่ผมก็ว่าหนักหน่วงพอทนนะครับกับเศรษฐกิจยุค ประมาณ 2535 นะครับ ก็มาเปลี่ยนธุรกิจพลิกผัน คุณแม่ก็ให้ประสบการณ์จากพี่ชายผมก็คือคุณนิรันดร์นะครับแสงสุขเอี่ยมก็จาก1 ล้านบาทต่อปีก็ตอนนี้230 ล้านนะครับถ้าตัวเลขคร่าวๆประมาณนี้ครับ จุดขายนะครับก็คือ ความสดดีกว่า เขาเรียกว่าเสิร์ฟนะครับบนโต๊ะเขาเรียกว่าเสิร์ฟสุขคน จะมีปัญหาอะไรกันหรือว่า คนจะดีกันทะเลาะกันนะครับสุดท้าย ก็มาคุยกันบนโต๊ะอาหาร เจอกับข้าวของเราไปนะเราไม่อยากคุยอ่ะ พอตักเข้าไปปุ๊บ แทนที่จะทะเลาะกันเฮ้ย มึงเอาวัตถุดิบเนี่ยมาจากไหนวะสิริคุณคือเสิร์ฟความสุขนะครับก็คือความสดนั่นเอง วิธีคิดคือทำให้เราเปลี่ยนนะครับก็คือมาจาก การเรียนนะครับผมเนี่ยนะครับอายุปีนี้ก็ 43 แล้วผมมาเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองตอนอายุ 28 ถือว่าเป็นขบวนการคิดว่า ทำไมสมัยก่อนเราไม่เรียนตั้งแต่แรกทำธุรกิจเนี่ยครับมันต้องมี connection เราจะ พูดคำหยาบๆไม่ได้นะแหกปากนะครับเอ้ยของมาซื้อของฉันหน่อย ของฉันดี วิธีการโบราณอย่างนั้นนะเขาไม่ได้มีนะครับเขาต้องมีการความรู้ให้ความรู้นะครับ กับ ผู้บริโภค ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำว่าสินค้าน่ะปลอดภัยและ คุณภาพขนาดไหน พอไปขายสินค้า เจอศัพท์ใหม่ๆทางธุรกิจ แล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ น้อยใจ นะครับ จะไปบอกใครก็ไม่ได้ มันมีจุดพลิกผันคือการไปเรียนนะครับ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนี่เองก็ได้รู้จักเรียนปริญญาตรีตอนอายุ38นะครับจากบุคคลธรรมดาก็จบสักวัยรุ่นเราก็ได้ไป connection กับเพื่อนใน ธุรกิจด้วยกันก็มีศัพท์ทางธุรกิจมาแล้วก็การเรียนนะครับทำให้เรารู้ว่าการบริหารการตลาดหรือกลยุทธ์ มันเขาเรียกว่าแทนที่เราจะ ค่อยๆเดินนะครับเราเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า jump start ก็กระโดดจาก ก้อนหินก้อนหนึ่งไปก้อนหนึ่งไม่ต้องเดินทีละก้าวทีละก้าวนะครับมันตกผนึกความคิดของ คนที่เขียนหลักสูตรให้เราเรียนเนี่ยเขาตกผนึกเป็นทฤษฎีมาเรียบร้อยแล้วเราแค่ เข้าไปเรียนและศึกษาและทำความเข้าใจนะถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการเองผมว่าไปเรียนอย่างนี้นะครับมันเป็นก้าวกระโดดของ ผู้ประกอบการ สำหรับผู้ประกอบการอย่างผมนะเปรียบง่ายๆเลยเสือติดปีก จะพูดถึง ลูกค้ากี่เจ้านะครับ ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า250เจ้านะครับแต่พูดหลักๆเลยก็เป็น corporate นะครับก็จะมี ใน เดอะมอลล์นะครับก็กูเม่มาร์เก็ต นะครับเซ็นทรัลฟู้ดแลนด์โอกระจู บาร์บีคิว S&P อันนี้ก็เยอะแยะนะครับก็ผมจะแยกก็คือ corporate นะครับ restaurant นะครับแล้วก็ end user นะครับกับสำหรับ ผู้ใช้โดยตรงก็ผู้ ก็เรียกว่า Family โดยตรงนะครับ ก็อยากจะให้ความรู้กับเขามากขึ้น ก็ว่าของดี มันเป็นยังไงครับแบบอย่างผมอะของดี BTU <laughs> ธุรกิจของผมอะไม่ได้จะส่งจากผู้ประกอบการรายใหญ่ๆอย่างเดียวคนมีตังค์200-300 บาทก็อยากจะกินผมก็ขายตัวหนึ่งผมก็ขาย ครับผมไม่ได้แบ่งชนชั้นว่าจะต้องขายปริมาณเท่าไหร่การไปเรียนที่ มหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับรัฐศาสตร์เนี่ย ผมว่า มันได้ความรู้ทั้งเรื่อง demand supply หรือวิสาหกิจชุมชนก็เข้าเรื่องเศรษฐศาสตร์กับการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันนี้เต็มๆเลยนะของรพส.ครับ ก็อยากจะพูดในเรื่องเกี่ยวกับ สินค้าก่อนดีกว่าที่ศิริคุณไปควบคุมตั้งแต่ ต้นน้ำถึงปลายน้ำก็มีจากเช่น อย่างปลาหมึกนะครับ เรากำลังทำให้ เกษตรกรประมงพื้นบ้านเนี่ยไม่จับสินค้าและจับสัตว์น้ำมากจนเกินไป เขาเรียกว่า demand supply ถ้าเกิดเป็นภาษาตลาดก็ผู้ซื้อกับผู้ขาย เอางี้ดีกว่า ก็คือสมัยก่อนนะครับก่อนที่ศิริคุณจะลงไปเมื่อก่อน10 ปีที่แล้ว ก็ชาวบ้านก็คือจะจับปลาหมึกจับปูจับกุ้งมาโดยปริมาณก็คือต้องเยอะเพราะว่าท้องทะเลไม่มีใครเป็นเจ้าของ นะครับ ออกเรือไปเลยอยากจะได้เท่าไหร่ก็ได้เสร็จ สินค้าเยอะ ราคาจะเยอะ ตามสินค้า เป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมี มือที่มองไม่เห็นก็คือกดราคาลง ทำให้คุณจับเยอะไปเท่านั้นราคา ดิ่งลง คุณจับปริมาณที่พอเหมาะราคาเท่าเดิมทำน้อย ราคายั่งยืนทำเยอะราคาถูกเท่ากับว่าคุณทำงานเหนื่อยเปล่า นะครับเราก็เลยไปควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำว่า ต้องจับสินค้าแบ่งเป็นเกรดนะครับ หนึ่งสินค้าต้องมาจากเกรด A อย่างเช่นปลาหมึกสามารถกินซาซิมิได้นะครับเกรด B สินค้าไม่สามารถกินซาซิมิได้แต่แปรรูปได้นะครับ ต้องพูดถึง เรื่อง Seafood School ดีกว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับศิริคุณซีฟู้ด จะมีเขาเรียกว่าเอาพนักงานของสาขานะครับก็ในเครือกูเม่มาร์เก็ตของเรามาอบรมเรื่อง Product Knowledge ในเรื่องสินค้า เราคิดว่า สังคมดิจิตอลนะครับมันกำลังมาเทรนมันกำลังมา แล้วมาช่วงตอนประมาณสัก ต้นปีนะครับต้นปี64นะครับมกราเราก็คิดว่า ตัวเราไปไหนไม่ได้นะครับ ไปกรุงเทพก็ไม่ได้เป็นบุคคลที่ต้องห้าม ก็เลยลงเล่น TikTok ดู รู้ไหม มันเกิดอะไรขึ้นมีคลิปเดียวคือ กุ้งมังกรนะครับผมไปถ่ายเพื่อจะลงเป็น Seafood School เลยขอไปลง TikTok 900,000 กว่าโอ้โหแบบ เฮ้ยทำต่อดีกว่านะครับเพราะว่า รถผมจะคิดว่าถ้าเกิดเราให้ Product Knowledge นะครับให้กับลูกค้าหรือว่าสังคมดิจิทัลนะครับ จะลดการโปรโมทหรือว่าการเรียกชื่อสินค้าโดยที่ พนักงานขายหน้าร้าน ไม่ต้องไป present อะไรเยอะ ผมก็เลย อันนี้กุ้งกุลาดำอันนี้กุ้งมังกร อะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปดูใน TikTok ได้ อันนี้กุ้งก้ามกราม ตัวผู้ใหญ่ก้ามยาว ตัวเมียสั้นก้ามเล็กหัวแก้ว ผัวตัวใหญ่ มัน หัวเขียว เมีย เล็ก หัวแก้วสีดำสุกแล้วสีส้มต้มแล้ว เมีย หัวส้ม หัวมัน หัวมันนิ่ม อันนี้หัวแก้ว กิน กิน สนใจสั่งซื้ออาหารทะเลกับเราสิริคุณ กดลิงก์ด้านบนตรงโปรไฟล์ ติ๊งติ๊งกดติดตามนะ